คุณผู้ชมคะจริงๆการเปลี่ยนผ่านพลังงานสู่อนาคตที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สาเหตุสำคัญเลยค่ะที่ทำให้เกิดวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าภาวะโลกร้อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาคมโลกให้ความสนใจให้ความสำคัญนะคะพลังงานลมเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนดูเผินๆเหมือนจะเป็นความหวังค่ะแต่ก็ยังมีหลายจุดที่เป็นปัญหาสำหรับประชาชนในพื้นที่ดำเนินโครงการแล้วการเดินหน้าสู่พลังงานหมุนเวียนที่สะอาดยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกระจายศูนย์กลางด้านพลังงานและให้เป็นธรรมกับประชาชนที่ควรจะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะคะบ่ายนี้ชวนคุยกันกับคุณวิฑูรย์ เพิ่มพงษาเจริญค่ะผู้อำนวยการเครือข่ายพลังงานเพื่อนิเวศวิทยาลุ่มน้ำโขงนะคะแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ด้านพลังงานด้วยค่ะสวัสดีพี่วิฑูรย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณข้าวฟ่างครับ
พลังงานต้องพี่วิฑูรย์คนเดียวเท่านั้นตอนนี้
ครับ
อย่างนี้ก่อนค่ะดูข่าวเมื่อสักครู่
ครับ
โรงไฟฟ้ากังหันลมมันก็ดูดีนะคะแต่ชาวบ้านมีความกังวลใจพี่วิฑูรย์มองเรื่องนี้ยังไง
ครับ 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 คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องบอกไว้ว่าการที่เราเนี่ยนะฮะจะลดการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลฟิวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้ลดลงหรือเลิกเนี่ยอันนี้เป็นทิศทางที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกเนี่ยกำลังหันไปทางพลังงานหมุนเวียนนะซึ่งลมก็ดีหรือโซล่าแสงอาทิตย์ก็ดีเนี่ยเป็นเป็นตัวหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะการที่ประชาชนปักหมุดมานะฮะเขาเขากังวลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักว่าเป็นเป็นเป็นความจริงนะครับ
อืม
ก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยนะฮะเวลาเราทำแม้แต่โครงการที่ใช้ชื่อว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะแต่ถ้าทำไม่ดีไม่มีกระบวนการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่าความมีส่วนร่วมของชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดปัญหาได้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดปัญหาสังคมได้นะฮะตอนนี้ผมเองเนี่ยอยากจะอยากจะชวนนะฮะให้ดูขยับมาดูภาพใหญ่นะครับคือในขณะนี้เนี่ยนะฮะที่บอกว่าโลกกำลังหันมาหาพลังงานหมุนเวียน
อืม พลังงานทางเลือกค่ะ
นะฮะและประเทศเนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยไปลงนามนะฮะเพื่อจะลดภาวะโลกร้อนก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
ก็คือว่าไปตกลงว่าในปีประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยเราจะต้องมีภาวะที่เรียกว่าเป็นกลางทางทางคาร์บอนแล้วก็ปี สองพันหกร้อยเก้า นะฮะอันเนี้ยหกร้อยแปด หกร้อยเราจะต้องมีการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์
ค่ะ
นะฮะคำถามก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยเราต้องผลิตโดยพลังงานหมุนเวียนนะฮะ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยรัฐบาลกำหนดว่าไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือทิศทางการกำหนดนโยบายเป็นแบบนั้นเอาดูจากจุดแผน
ใช่
พี ดี พี ก็ได้
ใช่
ขอข้อมูลแผน พี ดี พี ที่มีเปิดเผยล่าสุดคือ สองพันสิบแปด
ครับครับ
พี่วิทูลคะเราก็เห็นว่าสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนก็มากขึ้น
ถ้าเราดูเนี่ยนะฮะไปถึงปี สองพันแปดสิบ เนี่ย
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดมันคือครึ่งหนึ่งเนี่ย พลังงานหมุนเวียนมันจะต้องโตไปเป็นหมื่นเมกะวัตต์นะฮะครับ
แล้วมันต้องมีโครงการใหญ่ๆอีกกี่โครงการนะมันถึงจะ support ได้อะ
แต่นี้แต่นี่ประเด็นที่ที่เราต้องคิดก็คือว่า อย่างที่ปักหมุดมานะฮะ เราพบว่าถ้าเราเนี่ยยังคงใช้ระบบวางแผน
ค่ะ
แบบปัจจุบัน และก็ระบบการทำสัญญาการการลงมือทำเนี่ยโดยให้เอกชนเข้ามาทำแบบปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าปักหมุดจะรับไม่หวัดไม่ไหวนะฮะก็คือทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ มันจะมีการอะไรฮะแย่งชิงที่ดินนะฮะเพื่อมาสร้างโครงการเหล่านี้ทั้งพื้นที่เกษตร
อืม
พื้นที่ป่า
อืม
นะฮะ อันนี้มันจะเกิดปัญหานะตามมานะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกที่ผมผมอยากจะบอกว่าถ้าทั้งประเทศนะฮะ ไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการโซนนิ่งไม่มีการ
ค่ะ
downscaling นะก็คือจะต้องมีการสำรวจเพื่อกำหนดคุณสมบัติเบื้องต้นว่าพื้นที่ไหนเนี่ยมีความอ่อนไหวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของชุมชนนะ
อ่า
หรือว่ามีศักยภาพในเรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหนพวกนี้จะต้องมีการกำหนดดัชนีพวกนี้แล้วก็ทำแผนที่
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ให้ให้เอกชน ผู้รับโครงการไปไปหาซื้อที่ดินกันเอง
อ่า
นะฮะ
อย่างนั้น
จะต้องทำโดยโดยทั้งประเทศโดยโดยหน่วยงานที่เป็นกลางนะฮะ
ค่ะ อืม
ผมว่าอันนี้เป็นเป็นอันแรกที่ที่ถ้าไม่ทำแล้วจะเกิดปัญหาใหญ่นะฮะ ตอนนี้ประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะ คำถามว่าการที่เราจะเปลี่ยน จากพลังงานโรงไฟฟ้าฟอสซิลเขื่อนนะโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าฟอสซิลหรือ ถ่านหินก็ดีแก๊สก็ดีเนี่ย ไปเป็นพลังงานหมุนเวียนถึงครึ่งหนึ่ง ผมถามว่าเอกชน ที่เขาผูกขาดได้ประโยชน์จาก โรงไฟฟ้าฟอสซิลเนี่ย เขาจะยอมไหม
โอ้ไม่ไม่น่ายอมนะพี่วิทู
หรือถ้า หรือว่าถ้าเขาจะยอมเนี่ย เขาจะเข้าไปลงทุน ฮุบผูกขาดในพลังงานหมุนเวียนด้วยไหม
อ่ะก็เป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรายังคงโครงสร้างแบบปัจจุบันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพลังงานหมุนเวียนที่ลดโลกร้อนเนี่ยก็จะถูกผูกขาด โดยเอกชนกลุ่มเดียวกันเนี่ยอีกก็ได้นะฮะ
มันก็คือการเปลี่ยนเปลี่ยนตลาดใหม่ในคนหน้าเก่า
ใช่ แต่นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะมันจะนำมาสู่ประเด็นปัญหาตัวที่สาม ก็คือว่า เมื่อเปลี่ยนไปเป็นพลังงานหมุนเวียนนะฮะ คนหน้าเดิมระบบเดิม สำรองต้องเยอะขึ้น
อืม
ราคาพลังงานหมุนเวียนในระบบที่มีสำรองเยอะก็จะแพงตามไปด้วย เราจำเป็นจะต้องหันมา ทบทวนทั้งเรื่องของโครงสร้างของระบบไฟฟ้า นะตลาดแบบผู้ซื้อรายเดียวการเซ็นสัญญาเอกชนแบบ เอส พี พี แบบ ไอ พี พี อันเนี้ยนะต้องทบทวน
ค่ะค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีกระบวนการที่ดีนะครับ นอกจากเราจะได้เปลี่ยนจากพลังงานที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาเป็นพลังงานหมุนเวียนที่เป็นมิตรกับธรรมชาติแล้วเนี่ย โครงการเหล่านี้อาจจะมีส่วนในการสร้างเศรษฐกิจ
อืม
ให้กับชุมชนด้วยเช่น
ยังไงคะ
ถ้าโครงการเหล่านั้นเนี่ยนะฮะชุมชนกระบวนการเนี่ยชุมชนมีส่วนตั้งแต่ต้นนะฮะ ไม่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 รับผลกระทบแล้วเนี่ยอาจจะเป็นผู้ร่วมลงทุนในรูปของสหกรณ์หรือเป็นผู้ขายผลิตวัตถุดิบ
ค่ะ
อย่างเช่นพลังงานที่เป็นพวกไบโอทั้งหลาย พวกชีวภาพชีวมวลทั้งหลายเขาอาจจะมีรายได้นะ
อืม
แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือถ้าเขาเป็นผู้ร่วมทุน นะ เศรษฐกิจตัวนี้มันก็จะได้ อีกอีกจุดที่ผมอยากจะฝากก็คือว่ายังไงก็ตามในฐานะ คนเมืองผู้บริโภคเนี่ยนะฮะก็จำเป็นอย่างยิ่งว่าเขาเนี่ยควรได้รับการส่งเสริมให้มี rooftop
อืม ผลิตเองใช้เองขายด้วย
ผลิตเองใช้เอง roof ใช่ rooftop เนี่ยควรจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะก่อนที่จะไปมีโรงไฟฟ้าที่เป็นโซลาร์ฟาร์มหรือไป
ค่ะ
เพราะว่า rooftop เนี่ยพูดง่ายคือไม่มีผลกระทบ เพราะว่ามันอยู่บนหลังคา
อืม
ขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปมีปัญหากับใคร แต่ปัญหาในขณะนี้ก็คือว่า คนจะติดเนี่ย มันยุ่งยาก ราคามันที่ให้ ขายเขาขายให้เนี่ยสองบาทยี่สิบ
ค่ะ
ในขณะที่เขาซื้อเนี่ยสี่บาทกว่า อันนี้มันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะฝากว่ารัฐนะ ควรจะเริ่มต้นเลยครับว่าคุณต้องส่งเสริม solar rooftop ทั้งในเรื่องของราคาที่รับซื้อ
ค่ะ
อย่างน้อยให้เท่ากับราคาที่ขายนะฮะระบบที่เราเรียกกันว่า net metering เนี่ยอาจจะต้องนำมานะครับ สองคุณจะมีส่วนในการที่จะ จูงใจนะให้เงินกู้ เงินเครดิต ในการกู้ยืมเพื่อมาลงทุนไหมอ่า
ในการเปลี่ยนผ่านพลังงาน ค่ะ
อันนี้มีไหมทั้งระดับ solar rooftop หรือทั้งระดับชุมชน
อืม
นะครับ
มีแผนแต่ไม่มีรายละเอียด
ครับ
ที่มันเป็นธรรม
ครับ
แล้วก็กระจายการถือครองพลังงานไปสู่มือของประชาชน
นะครับ พลังงานหมุนเวียนเทคโนโลยีสะอาดเท่านั้นไม่พอ
ค่ะ
ระบบจะต้องกระจายอำนาจนะระบบต้องให้ชาวบ้านให้ชุมชนเป็นมีส่วนเป็นเจ้าของนะฮะ อันนี้จึงจะเป็นคำตอบ
ค่ะ พี่วิทูนะคะ เอาเอารูปธรรมชัดๆอีกสักหนึ่งคำถามยังพอมีเวลา
ครับ
เทียบกันระหว่างเราเราจ่ายค่าไฟในแบบที่ผลิตจากโรงไฟฟ้าฟอสซิล
ครับ
หรือว่าเขื่อนต่างๆที่มีในปัจจุบันกับถ้าเราทำโซล่าเองบนหลังคาบ้าน
ครับ ครับ
มันถูกหรือแพงกว่ากันเท่าไหร่
คือคือโซล่าเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ย ต้นทุนเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
คือแต่แต่เดิมเนี่ยเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าโอ้ยโซล่ามันแพงนะต่อหน่วย คิดคำนวณแล้วต้นทุนมันแพง
ค่ะ
อันนั้นมันคือเมื่อสิบปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยต่อหน่วยนะฮะมันถูกกว่าสองบาท
อืม
นะฮะแล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีเงิน สามหมื่นห้าพัน เนี่ย คุณติดโซล่าบนหลังคาได้ละ สำหรับบ้านที่พูดง่ายๆคือครอบครัวขนาดขนาดกลางเนี่ย คุณเกือบจะใช้ไฟเพียงพอประเด็นมันมีอยู่นิดเดียวก็คือว่าโซล่ามันทำงานเฉพาะเวลามีแสงอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นเวลาเวลากลางคืนเนี่ย
ค่ะ ต้องมีแหล่งเก็บ
คุณไม่สามารถจะใช้โซล่าได้
ค่ะ
ทางเทคโนโลยีเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีแบตเตอรี่แต่ว่าแบตเตอรี่ในขณะนี้มันยังแพง
อืม
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าคุณก็พ่วงกับระบบ ของของกฟผ.นะก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณผลิตไฟด้วยโซล่าไม่ได้คุณก็ใช้ไฟจากจากสายส่งของกฟผ.ปกติ แต่เมื่อใดที่โซล่ามันทำงานคุณก็ใช้จากโซล่านะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้คำถามก็อยู่ตรงที่ว่า เวลาที่เราเนี่ยใช้ไฟจากโซล่าแล้วโซล่ามันเหลือ เราขายให้ระบบเนี่ยเราได้ราคาเท่าไหร่
อ่า
เนี่ยอันนี้คือคือแรงจูงใจที่สำคัญถ้าราคาดีเท่ากับราคาที่เราซื้อเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเพียงแค่ไม่ถึงห้าปีเนี่ยเราก็คุ้มทุน ที่เราลงทุนไว้หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนใช้ไฟฟรี
โอ้ ค่ะ อ่ะ อย่างน้อยๆ เรา เรามีความหวังว่าเราจะได้จ่ายค่าไฟที่ถูกลง ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงใช้คำว่าปฏิวัติได้ไหม
ใช่ผมคิดว่าต้องต้องถึงขั้นนั้นก็คือว่าต้องมีการเปลี่ยนถึงขั้นโครงสร้างของระบบไฟฟ้าตลาดไฟฟ้า
ปฏิวัติ ค่ะ
นะอุตสาหกรรมไฟฟ้าไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีไฟฟ้า
ค่ะ พี่วิทูล สามสิบ วิสุดท้าย ถ้าเราไม่เปลี่ยน จะเกิดอะไรขึ้นกับ เราทุกคน
เราจะไม่สามารถที่จะไปสู่พลังงานสะอาดอย่างแท้จริงแล้วเราก็จะ อาจจะต้องใช้พลังงานที่แพงค่าไฟที่แพงเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็อยู่กับระบบผูกขาดที่มีทุนผูกขาดเดิมๆนะฮะ
อืม ค่ะ หนักใจค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่วิทูลนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการ
ครับยินดีครับ
ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันต่อในออนไลน์ค่ะ เพราะถ้าวันนี้ไม่เปลี่ยนสุดท้ายเราทุกคนจะกลายเป็น เดอะแบก เป็นนักแบกไปตลอดชีวิตนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ